สุดยอด สุดยอด สุขปลายปีที่รัชโลทร กิจกรรมปั่นชิวๆยามเย็น อาทิตย์ที่ 26 ธันวาคม 2564 สร้างสุขไปด้วยกัน ชิวๆ ชิวๆ นี่เลย ป้ากับหลาน ลุงกับหลาน สร้างสุขไปด้วยกัน เพชรครับ สนุกไหมลูก อ่ะ เพชรปั่นแอบๆหน่อย แอบๆหน่อยครับ เยี่ยมมากเลย เยี่ยมมากเลย ลุงหนุ่ยขอบคุณครับ เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก โอ้โห แสงกำลังสวยเลย แสงกำลังสวยเลย โอ้โห ลุงบิน ลุงบิน ถิ่นลุงบินเลยแถวนี้ ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยม เป็นบรรยากาศที่ดูน่ารักอบอุ่นมากๆเลย พี่ยาย่า พี่ยาย่าวันนี้เป็นนักปั่นแบบ <laughs> ไม่ได้ฝึกซ้อมมาก่อนเลยนะ ส่วนหมวกแดง หมวกแดง โอ้โห ซ้อมมาแรมปี ซ้อมมาแรมปี เอา มาฝั่งนี้ มาฝั่งนี้ นักปั่นแมนยู นักปั่นแมนยู มาฝั่งนี้ มาฝั่งนี้ <laughs> อ่ะ นี่ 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 มีลุง มีลุงประคองไปด้วย บรรยากาศที่รัชโลทร มีโค้งเยอะแยะเลย หลายโค้งเลย อ่ะ ไปเลย ไปเลย เดี๋ยวย่าขับรถตามลูก ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยม บรรยากาศเย็นนี้ แดดร่มลมตก พาลูกๆหลานๆออกกำลังกาย สร้างสุขไปด้วยกันครับ พี่ๆเพื่อนๆ happy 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 ช่วงปลายปีที่รัชโลทร ไปกับเส นี่ครับ สุดยอด โปรมากเส ท่อนบนนี่โปรมาก <laughs> ท่อนล่างนี่บ้านนอกมาก <laughs>